เอา เร็ว นี้สั่งวัดบูสต์จาก Shopee มาครับ เดี๋ยวดิคุณกิตเปิดเลยไม่ต้องเสียหายครับ เท่าไหร่วะ อันนี้กี่บาทนะ ก็ลืมละ
800เปล่า
888 บาท ครับวันนี้ให้อะไรมามั่ง เฮ้ยเรามันเป็นสายน้ำเงินไม่ใช่เหรอวะที่แรก
เออ
ทำไมให้ใส่เป็นสีขาวมานะครับ
อยู่ในนี้เปล่า
ในรูปเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ๋อใส่สีน้ำเงินอยู่ข้างในโอ้ย
ไม่หาว่าเขา
หาว่าของเขา มิเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เป็น 1.9 นะครับ เป็นของ 1.9 ครับวัดบูสต์ตัวนี้เป็น1.9 เป็นอะแดปเตอร์นะครับ โอเคครับ อ๋อสายนี่ครับสายเขาก็แถมมาให้ด้วย ราคา888 บาทนะครับ ใน Shopee ไหนดู แกะดิพัด ดูตัวครับ แกะมาเลยแกะมาเลย
มือสั่น
โอ้ สวยอยู่ครับ ปาด นี่ครับ หน้าโคตรสวยเลยครับดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆอันนี้ กล้องที่ถ่ายนี่ถ่ายแบบ 4K นะครับมันถึงได้ชัดขนาดนี้อันนี้ขนาดถ่ายสภาพตอนกลางคืน
ถ้าไม่มีตัววัดแรงดันเหรอ
นี่ครับ ดูครับดูอีกที โอ้โห
ไม่พัดไม่มีตัววัดโวลต์
ใช้ได้ครับใช้ได้ ติด สวยจัดเลยครับ ผมว่า
ไม่มีตัววัดโวลต์เหรอวะ
ฮะ
ตัววัดโวลต์
อะไรนะ
ตัววัดโวลต์
เออว่ะเอาเฮ้ยตัววัดวนอยู่ไหนวะ
ไม่มี
เอออ้าวในรูปคือมีตัววัดวนนะครับตอนนี้ ของไม่มีเลย อยู่ไหนวะ อ้าวเดี๋ยวทักไปหาร้านเขานะครับว่าตัววัดวนมันไม่มี โอเคครับ